Song, s channel. <S มาท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกกันนะเด็กๆกอไก่ไก่มีสองขามีปีกเนื้อของไก่เอามาทำเป็นอาหารไว้รับประทานได้คะ่ะขอไข่ไข่สามารถเอามาทำเป็นอาหารได้เช่นไข่ต้มไข่เจียวไข่ทอด เด็กๆชอบทานแบบไหนกันเอ่ยขอขวดขวดมีไว้สำหรับใส่น้ำเก็บไว้ดื่มได้นะคะคอควายควายเป็นสัตว์กินพืชชาวนาเลี้ยงควายเอาไว้ไถนาคะ่ะคอคนคนก็คือพวกเรายัางไงล่ะคะขอระฆังระฆังเราใช้ตีคะ่ะ เสียงดังมากๆเลยส่วนใหญ่อยู่ในวัดค่ะงองูงูเป็นสัตว์มีพิษนะคะส่วนใหญ่อาศัยอยู่ในปา่าเด็กๆอย่าเข้าใกล้เด็ดขาดนะคะจอจานจานเป็นสิ่งที่ใช้สำหรับใส่กับข้าวขนมและอาหารต่างๆค่ะชอชิงชิงเป็นเครื่องดนตรีไทยอย่างหนึ่ง เวลาตีจะดังชิงชับชิงชับช,ช,บชอช้างช้างมีงามีงวงเป็นสัตว์ที่ตัวใหญ่มากๆเลยค่ะซอโซโซ่จะเป็นห่วงเหล็กเล็กๆคล้องต่อกันยาวๆหน้าตาจะคล้ายๆกับเชือกค่ะชอเชอรชอเชอรก็คือต้นไม้ใหญ่ๆนั่นเองค่ะยอผู้หญิง ผู้หญิงก็คือคนที่ชอบใส่กระโปรงหรือคุณแม่ของเราก็เรียกว่าผู้หญิงค่ะดอชดาชดาจะคล้ายๆกับมงกุฎนะคะใช้สมใส่ที่ศีรษะเวลาไล่รำในงานต่างๆตอประตักประตักใช้เป็นสิ่งไล่สัตว์ให้เชื่อฟังเราค่ะถอฐานฐานมีไว้สำหรับวางพระพุทธรูป สิ่งศักดิ์สิทธิ์ค่ะทอนางมนโทนางมนโทแต่งตัวแต่งหน้าเหมือนลิเกชอบไรยรำค่ะทอผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็คือคนที่แก่แล้วเหมือนปู่และตาของน้องๆยังไงล่ะคะนอนเน้นเน้นก็คือเด็กผู้ชายที่บวชเป็นเน้นค่ะดอเด็กเด็กก็คือเด็กๆหนูๆทุกคนนี่ไงล่ะคะ พวกเราทุกคนคือเด็กค่ะตอเต่าเต่ามีสี่ขาตัวสีเขียวเขียวมีกระดองแข็งแข็งอยู่บนหลังค่ะพ mm hmm. อถุงถุงเอาไว้ใส่สิ่งของต่างๆค่ะพ mm hmm. อทหาร mm hmm. ทหารคือคนที่คอยคุ้มครองปกป้องประเทศชาติของเราค่ะพ mm hmm. อธงธงก็คือธงชาติ ที่เรายืนเคารพกันทุกวันนี้ยังไงล่ะคะนอนหนูหนูเป็นสัตว์ตัวเล็กแต่หนูตามท่อสกรปรกและมีเชื้อโรคเด็กๆอย่าเข้าใกล้นะคะบอใบไ,ไม้ใบไ,ไม้ส่วนใหญ่เป็นสีเขียวอยู่บนต้นไม้คะ่ะปอปลาปลาอาศัยอยู่ในน้ำคะ่ะและปลา ก็สามารถนำมาทำเป็นอาหารให้เราทานได้ด้วยนะคะผอพึ่งพึ่งชอบทำรังอยู่บนต้นไม้พึ่งมีพิษด้วยค่ะถ้าโดนพึ่งต่อยอาจเป็นอันตรายได้นะคะฝอฝาฝาใช้ครอบอาหารกันมแมลงวันตอมค่ะพอพานพานใช้เป็นที่วางดอกไม้ทูบเทียน เอาไว้ไปไหว้พระคะ่ะฟอฟันอยู่ในปากของเราใช้บดเคี้ยวอาหารคะ่ะพ่อสำเภาสำเภาคือเรือคะ่ะแต่เป็นเรือในสมัยก่อนมีขนาดใหญ่มากไว้ใช้ขนส่งสินค้าคะ่ะม,มา้าม้าเป็นสัตว์สี่ขามีหางยาวสวยม้าใช้ขี่ได้ด้วยนะคะ ยอ,อยักษ์ยักษ์มีร่างกายใหญ่โตมากเหมือนที่อยู่ในละครและนิยายเลยค่ะรอเรือเรือใช้ภายในน้ำค่ะสามารถใช้เดินทางได้ด้วยนะคะลอลิงลิงเป็นสัตว์ซุกซนมากชอบปีนป่ายต้นไม้ไปมาค่ะวอแหวนเป็นเครื่องประดับชนิดหนึ่งเอาไว้ใส่ที่นิ้วของเรายัางไงล่ะคะ สศาลาสาลา,า,ลามีหลังคาแหลมๆมีไว้นั่งพักหลบฝนหลบแดดได้นะคะสอฤอษีฤอษีเป็นผู้ถือศีลอาศัยอยู่ในป่ามีหนวดยา,ยาวๆค่ะสอเสือเสือเป็นสัตว์ดุร้ายที่เราเคยเห็นในสวนสัตว์ยังไงล่ะคะหอหีบหีบเอาไว้เก็บของเสื้อผ้า หรือของมีค่าอื่นๆก็ได้ค่ะรอจุลาจุลาคือเว่าวค่ะว่าส่วนใหญ่มีห้าแฉกค,ค่ะอ่างอ่างเอาไว้ใส่น้ำไว้ใช้ประโยชน์ได้มากมายเลยค่ะฮอนกฮูกนกฮูกเป็นสัตว์ออกหากินตอนกลางคืนค่ะตาของมันใหญ่โตมากเลยนะคะ เรียนรู้พยัญชนะภาษาไทย44ตัวกันแล้วอย่าลืมไปทบทวนกันด้วยนะจ๊ะบ๊ายบาย กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่อยู่ในเหล้าขอขวดของเราขอควายเข้านาขอคนคึ้งคังขอระกคังข้างฟ้างองูใจกาจอจานใช้ดี ชอชิงตีดังชอช้างวิ่งนี้โซโซลามทีชอเชอคู่กันยอหญิงโซพาดอชดาสวมพันต่อปันตัดหุนหันทอฐานเข้ามารอ ทอนางมุนโทหน้าขาวทอผู้เท่าเดินย่องนอเนนไม่มองดอเด็กต้องนิมนต์ตอเตาลังตุงทอทุงแบกคนทอทหารอดทนทอทงคนนิยม พอหนูขวักไข่บอใบไม้ทับทมพอปลาตากลมพอพึ่งทำรังฝอฟ้าทนทานพอผ่านวางตั้งฝอฟันสะอาดจังพอสมเผาการใบ มาคึกคักยอยักษ์เขี้ยวใหญ่รอเรือภายไปรอลิงตายราววอแหวนลงยาสอสลาเงียบเงาสอฤหลือสนวดยาวสอเสือดาวขนอง หอหีบใส่ผ้าล่อจุ เ,เพื่อเรียนรู้พยัญชนะไทยกันดีกว่าเด็กๆพยัญชนะไทยมี44ตัวนะจ๊ะเอา้าไปฝึกเขียนกันเลยกอไก่ลากเส้นตรงขึ้นไปแล้วอยากหัวนิดนึ่งเหมือนปากไก่ลากไปทางขวาแล้วลากลงมาขอไข่เขียนหัวกลมเอาไว้แล้วลากเส้นตรงลงมา แล้วลากขึ้นไปขอขวดเขียนหัวกลมแล้วหยกัยกหยักลากเส้นลงมาแล้วลากขึ้นไปคอควายเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมาคอคนเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเส้นขึ้นไปแล้วเขียนหัวหยกักหยักแล้วลากลงมาคอระฆคังเขียนหัวกลมแล้วหยกักหยักลากลงมาหมือนกลมกลมแล้วลากเส้นไปทางขวา แล้วลากขึ้นมางองูเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเฉียงขึ้นไปทางซ้ายจอจานเขียนหัวกลมเขียนเส้นเฉียงลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไป ชชิงเขียนหัวกลมแล้วลากต่อลงมาลากเฉียงไปทางขวาวนแล้วขีดโค้งขึ้นไปชอช้างเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากขึ้นแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไป โซเขียนหัวกลมอยากขึ้นลงแล้วลากลงมาลากขึ้นไปแล้วเขียนหางชี้ขึ้นไปชอเชอเขียนหัวกลมแล้วลากต่อขึ้นมาเขียนหัวอยากแล้วขีดต่อลงมาวนนิดนึงแล้วลากเส้นไปทางขวาและขีดตรงขึ้นไป หญิงเขียนหัวกลมแล้วลากต่อขึ้นมาเขียนหัวหยกักแล้วขีดต่อลงมาแล้วลากเส้นไปทางขวาและขีดตรงขึ้นไปตัวด้านล่างเขียนหัวกลมแล้วลากเส้นสั้นๆดอชดา เขียนหัวกลมลากขึ้นไปอยักนิดนึงแล้วลากลงมายา,ยาวๆตวัดม้วนด้านล่างต่อประตักเขียนหัวกลมลากขึ้นไปหยักนิดนึง่งแล้วลากลงมายา,ยาวๆเขียนหยักขึ้นลงแล้วตวัดม้วนด้านล่าง ขอฐานเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากขึ้นไปด้านบนลากไปทางซ้ายขยักนิดนึงแล้วลากต่อไปทางขวาส่วนตัวด้านล่างให้เขียนหัวกลมกลมขยักขึ้นขยักลงแล้วตวัดม้วนขึ้น ทอบนโเขียนหัวกลมแล้วขีดอยักขึ้นอยักลงลากลงมาลากเฉียงขึ้นไปแล้วลากตรงลงมาทอผู้เท่าเขียนหัวกลมแล้วขีดเฉียงลงมาลากขึ้นไปแล้วขีดหัวหยักอยกักลากลงมา แล้วม้วนนิดหนึ่งลากเฉียงลงมาแล้วลากขึ้นไปนอนนนเขียนหัวกลมขีดขึ้นหยักนิดหนึง่งแล้วลากลงมาขีดเส้นโคง้งแล้วหยักเป็นวงแล้วขีดขึ้นตรงดอเด็กเขียนหัวกลม ลากลงมาแล้วลากขึ้นไปแล้วลากเส้นโค้งไปทางขวาและตรงลงมาต่อเตาเขียนหัวกลมๆขีดเฉียงลงมาลากขึ้นไปแล้วเขียนขยักขึ้นลงและลากเส้นตรงต่อลงมาถอถุง เขียนหัวกลมๆล,ลากขึ้นไปขยักนิดนึงแล้วลากเส้นโค้งไปทางขวาและตรงลงมาทอทหารเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเส้นเฉียงขึ้นไปทางขวาแล้วลากตรงต่อลงมาทอทง ลากเส้นตรงจากตรงกลางลงมาลากเส้นไปทางขวาแล้วเขียนเส้นโคง้งแล้วลากตรงขึ้นไปลากเฉียงไปทางซ้ายขยักนิดนึงแล้วลากต่อไปทางขวานอหนูเขียนหัวกลมแล้วลากเส้นลงมาเฉียงไปทางขวาหมวนเป็นวงแล้วขีดเส้นขึ้นไป บอใบไม้เขียนหัวกลมขีดเส้นยาวลงมาลากออกไปทางขวาแล้วขีดเส้นขึ้นไปปอปลาเขียนคล้ายบอใบไม้เขียนหัวกลมขีดเส้นยาวลงมาลากออกไปทางขวาแล้วขีดเส้นขึ้นไปแต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไป ผอพึ่งเขียนหัวกลมลากลงมาอยากเส้นขึ้นลงแล้วลากเส้นต่อขึ้นไปฝอฝาเขียนคล้ายผอพึ่งเขียนหัวกลมลากลงมาอยากเส้นขึ้นลงแล้วลากเส้นต่อขึ้นไปแต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไปพอพาน เขียนหัวกลมขีดเส้นต่อลงมาขีดเส้นเฉียงขึ้นแล้วขีดเส้นเฉียงลงแล้วขีดเส้นตรงขึ้นไปฟอฟันเขียนคล้ายพอพานเขียนหัวกลมขีดเส้นต่อลงมาขีดเส้นเฉียงขึ้นแล้วขีดเส้นเฉียงลงแล้วขีดเส้นตรงแต่ให้เส้นเลยยาวขึ้นไป พอสำเพาเขียนหัวกลมแล้วขีดเส้นขึ้นอยากหัวนิดหนึง่งแล้วลากเส้นโค้งลงมามอมา้าเขียนหัวกลมลากลงมาหมวนมวนแล้วลากเฉียงไปทางขวาแล้วลากตรงขึ้นไปยอยัก เขียนหัวกลมอยากเข้าออกแล้วลากต่อลงมาลากเส้นไปทางขวาแล้วลากตรงขึ้นไปรอเรือเขียนหัวกลมขีดเส้นขึ้นไปลากไปทางซ้ายขยักนิดนึงแล้วลากต่อไปทางขวารอลิง เขียนหัวกลมแล้วโค้งไปทางขวาลากตรงขึ้นไปแล้วโค้งไปทางซ้ายวอแหวนเขียนหัวกลมลากตรงขึ้นไปแล้วลากโค้งไปทางซ้ายสอสาลาเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วลากเส้นโค้งขึ้นไปเป็นหลังคา แล้วลากเส้นตรงลงมาแล้วเติมหางด้านบนส่อลือสีเขียนหัวกลมขีดเส้นยาวลงมาลากออกไปทางขวาแล้วขีดเส้นขึ้นไปเติมหัวกลมๆมีหางออกมาจากด้านในสอเสือเขียนหัวกลม แล้วโค้งไปทางขวาลากตรงขึ้นไปแล้วโค้งไปทางซ้ายแล้วเติมหางด้านบนหอหีบเขียนหัวกลมลากลงมาแล้วขีดเฉียงไปทางขวาหมวนเป็นวงแล้วลากลงมาลอจุลาเขียนหัวกลม ขีดเส้นต่อลงมาขีดเส้นเฉียงขึ้นแล้วขีดเส้นเฉียงลงแล้วขีดเส้นตรงขึ้นไปแล้วม้วนหางด้านบนออ่างเขียนหัวกลมขีดเส้นลงมาขีดไปทางขวาขีดขึ้นไปแล้วลากเส้นไปทางซ้ายฮอนอก,กู เขียนหัวกลมขีดเส้นลงมาขีดไปทางขวาแล้วขีดขึ้นไปแล้วม้วน่างด้านบนรู้จักวิธีการเขียนพยัญชนะไทย44ตัวกันแล้วอย่าลืมไปฝึกเขียนกันด้วยนะจ๊ะเด็กๆบ๊ายบาย ก็ไก่กุ๊กกุ๊กตัวปุ๊กลุกกลมกลมขาวขาวเจ้าไก่นั้นตื่นตื่นขึ้นมาทุกเช้าปุ๊กพวกเราคันกันพร้อมพรี เข้าเบื่อบนหินสปัดก้นกินแสนฟินแสนมันไก,ไก่จ้าไก่ก็ไก่กุ๊กกุ๊กตัวปุ๊กลุกกงกง๊กลมกลมขาวขาวเจ้าไก่นั้น มาทุกเช้าวพวกเราคันกันพร้อมเพรียงเ่ยน A E N A. A E N A. A E เ E N A. A E N A. A E N A, A E N A. A E N A. A E N A E E E ไก่จากไก่โตไก่แสนรู้พวกมันเดินดูจิกหาของกินนอนตัวใหญ่เข้าเบือกบนหิน San Fin wow. San Mann. เสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงจริงร้อนจริงจริงร้อนจริงจริงไ <í ls> ก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเ, <í ls> เสียบตูดขวา <í ls> <í ls> ร้อนจริงจริงร้อนจริงจริงร้อนจริงจริง จะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงจริงร้อนจริงจร้อนจริงๆรก่ย่างถูกเผาไก่ย่างถูกเผามันจะถูกไม้เสียบมันจะถูกไม้เสียบเสียบตูดซ้ายเสียบตูดขวาร้อนจริงจริงร้อนจริงจร้อนจริงจ ส่งกระดูกเอาไปชิงโชคเด็กๆรอลุ้นไปเที่ยวรอบโลกบินด้วยกันกับคนขายไก่อิ่มท้องแล้วยังอิ่มใจโชคดีแค่ไหนได้เที่ยวรอบโลกปีกไก่น้องไก่สะโพกส่งชิงโชคกับคนขายไก่ ส่งกระดูกเอาไปชิงโชคเด็กๆรอลุ้นไปเที่ยวรอบโลกบินด้วยกันกับคนขายไก่อิ่มท้องแล้วยังอิ่มใจโชคดีแค่ไหนได้เที่ยวรอบโลกปีกไก่น้องไก่สะโพกส่งชิงโชคกับคนขายไก่